ติ นะเวลาจะเกิดปัญญาตัวนี้มันต้องเจริญสติก่อนแล้วสมาธิเกิดแล้วมันถึงจะเกิดปัญญาตัวนี้ เอาสติเอาปัญญาตัวที่สามเนี่ยนำทางให้กับชีวิตอย่าใช้ปัญญา ไอ คิว นำทาง ถ้าใช้ปัญญาตัวนี้นำทางให้กับชีวิตแล้วเนี่ยในที่สุด มันมีแต่ จิตเป็นอิสระเห็นสรรพสิ่งมีการเกิดดับเราไปที่ไหนก็ รู้เท่าทันหมดเลย เพราะว่าปัญญาตัวที่สามเนี่ยมันสว่างสุดๆเลย ขอโทษนะไฟที่ว่าในสว่างมันก็ยังไม่สว่างเท่ากับปัญญาตัวที่สาม ดวงจันทร์สิบห้าค่ำนะที่ว่าสว่างนะก็ยังไม่สว่างเท่ากับปัญญาตัวที่สาม เช่นเดียวกันดวงอาทิตย์เนี่ยที่ว่าสว่างนะยังไม่สว่างเท่ากับปัญญาตัวที่สาม ปัญญาตัวที่สามมีความสว่างมากกว่านั้น เพราะอะไร ดวงอาทิตย์เนี่ยเวลามันส่องเนี่ยเรามองเห็นตับไตไส้พุงไหม ไม่เห็นหรอกครับแต่ถ้าใครได้ปัญญาตัวที่นี้มันเห็นข้างในหมดเลยเห็นแม้กระทั่งไอ้จิตของตัวเนี่ยของคนเนี่ยมันสะอาดมันสกปรกมันเห็นหมดเลย จะยกตัวอย่างเจ้าคุณโชดกเป็นอาจารย์สอนเนี่ยสอนให้พัฒนาปัญญาตัวนี้ ท่านเห็นแม้กระทั่ง เราคิดจะหนีท่านนะนะแค่ความคิดจะหนีนะท่านรู้เลยนะเห็นเลยนะเออคนนี้ลูกศิษย์คนนี้มันจะหนีแล้วนะจะไปอยู่กับท่านพุทธทาส วันนั้นสองทุ่มตอนเช้าคิดจะหนีสองทุ่มจะมีสอบอารมณ์ ไม่พูดอะไรนะ ท่านมองมาที่ผู้บรรยาย ในโลกเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยมันมีปัญหาทั้งนั้นนะเพราะเราหนีใจตัวเองไม่พ้น อยู่สู้สิท่านพูดอย่างนี้ เอ๊ะเราไม่ได้พูดในปากทำไมท่านรู้เอาไอ้ปัญญาตัวนี้ไง มันส่องทะลุถึงใจเลย เอ๊ะพอตกกระไดพลอยโจรจะทำไงก็บอกท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับแล้วจะสู้ยังไงท่านก็บอกคาถาสู้ให้เราก็ทำตามเดี๋ยวนี้เราก็ไม่หนีตั้งแต่นั้นมันก็ไม่หนีเลย เนี่ยมันสว่างอย่างนั้นจริงๆและเช่นเดียวกันในปัญญาตัวนี้พอเราทำแล้วมันสว่างปั๊บตอนนี้เราจะเห็นกิเลสในใจคน บางทีเราเห็นไอ้คนเนี้ยโอ้โหเขากำลังเป็นอะไรเนี่ยจริงๆมันได้มาตั้งแต่ตอนอยู่วัดอะ ตอนอยู่วัดเนี่ย พอไอ้ตัวนี้มันสว่างมันไปเห็นเด็กหนุ่มคนไปฆ่าเขามา ไปฆ่าคนตายหนีตำรวจเข้าวัดอาจจะมาดับดับความร้อนใจที่มันอยู่ในใจอะ ดับไม่หมดหรอก แล้วเราไปรู้เขาในสุดเด็กหนุ่มขอสมัครเป็นศิษย์ตามบอกไม่ได้เดี๋ยวต้องไปศึกไปเป็นอาจารย์สอนยังไม่ได้ใช้หนี้ก็เลยไปเรียนต่างประเทศมา เห็นไหมครับมันไปรู้พฤติกรรมผลหลังครับมันไปรู้อะไรที่จะเกิดข้างหน้าไปรู้อะไรที่เกิดข้างหลัง อาจารย์ของผู้บรรยายท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ย ไม่อยู่วันนึงนะ ตอนนั้นเอ๊ะทำไมท่านรีบฉันข้าวเพราะมันใกล้เที่ยง เวลาฉันก็ฉันอยู่ในวงหน้ากระพื้นเนี่ยฉันในวงเนี่ยท่านเจ้าคุณอาจารย์แล้วก็พระมหาอีกสองรูปแล้วก็มีผู้บรรยายก็เป็นพระบวชใหม่ ก็ฉันกับท่านนะ มีวันท่านรีบฉันเพราะมันใกล้เที่ยงพอฉันเสร็จพอใกล้เที่ยงปั๊บหยุดปั๊บท่านก็บอกเออท่านมหาเดี๋ยวไปกันไปกับผมนะไปบวชนาคที่เพชรบุรี พอเสร็จแล้วพอท่านเจ้าคุณอาจารย์ขึ้นนั่งรถตบไหล่คนขับรถวันนี้ขับรถให้ระวังนะจะมีอุบัติเหตุ เสร็จแล้วท่านก็นั่งเนี่ยไม่หลับ คงจะกำหนดสติ ปรากฏว่าคนขับรถก็มาหานั่งหน้า กลัวรถจะชนกัน เลยเลยนครปฐมไอ้หม้อน้ำมันไฟเองมันรั่วไอ้น้ำขึ้นมาเต็มหน้ารถจอดเข้าอู่ซ่อม ท่านรู้ล่วงหน้าเพราะใจท่านสว่างใช่ไหมมันส่องสว่าง คำพูดตัวนี้เป็นสัจจะเป็นความจริง ไม่อยากให้นิสิตนักศึกษาเชื่อ ถ้าเชื่อแล้วไม่พิสูจน์มันจะงมงาย แต่อยากให้เอาไปพิสูจน์ว่าที่พูดเนี่ยเรื่องจริง แล้วถ้าใครผู้ใดทำให้ใจของตัวเองสว่างได้แล้วเนี่ยมันจะเห็นใจคนอื่น มันจะถ่องแท้ในคนอื่นเพราะมันถ่องแท้ในใจตัวเองแล้วมันจะถ่องแท้ในคนอื่นแล้วมันจะรู้วิธีการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลอื่น นั่นแหละครับทั้งหมดเก้าข้อเนี่ยถ้าใครผู้ใดพัฒนาตัวเอง เอาใจของเราเนี่ย เอาร่างกายของเราเป็นเครื่องมือให้ใจได้พัฒนา เอาร่างกายเป็นเครื่องมือให้ใจได้พัฒนาทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันมีเกิดขึ้นอยู่ในใจ แล้วมันจะเป็นอัญมณีที่สุดยอดโดยเฉพาะไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเหมือนเพชรลูกเม็ดโตๆและน้ำเอกไม่มีมลทินเลยมูลค่าสูงสุดเลยนะ มีมูลค่าสูงสุดเพราะอะไรเพราะถ้าใครเข้าถึงตัวนี้ได้นะ ชีวิตนี้ไม่เป็นทาส ชีวิตนี้มีความอิสระมีความเป็นไทย ความเป็นอริยบุคคลเกิดได้ครับ แล้วถ้าพัฒนาไปจนถึงที่สุดนะ มันเป็นวิถีสู่การไม่ต้องเวียนกลับมาเกิดในสังสารวัฏ จึงได้บอกว่าเป็นเพชรน้ำเอกทำอย่างนี้ครับ คิดว่าการบรรยายก็มีเวลาเหลือประมาณสักสี่นาทีเผื่อท่านผู้ใดจะมีคำถามถามก็ขอยุติการบรรยายไว้เพียงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นฐานให้ผมได้สร้างและสั่งสมบารมี ขอบคุณด้วยความจริงใจ บุญบารมีที่ผมสั่งสมมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสิ่งใดที่ผมมีผมได้ผมเป็นขอให้อานิสงส์ทั้งหมดที่มีนี้จงบังเกิดแก่ท่านผู้ได้ยินได้ฟังทุกท่าน ขอจงมีความฉลาด ในตัวเองฉลาดในการดำเนินชีวิตยาวชีวิตตกเป็นทาสของสรรพสิ่งซึ่งขณะนี้เป็นเรื่องวัตถุต่างๆเนี่ยไม่ดีทั้งนั้นเลยมันทำให้ชีวิตมอมเมาถ้าเราตกเป็นทาสแล้วอบายภูมิเป็นที่หมาย นะครับก็ฝากไว้ครับขอบคุณครับ